กษะไม่เคยคิดจะแย่งอะไรจากพี่ชยุทธเลย แล้วเขาก็ไม่เคยทำด้วย เรื่องลูกพลก็เหมือนกัน กษะเป็นพ่อแท้ๆของลูกพลค่ะ
แต่ผลตรวจ DNA มัน
เมย์เป็นคนสลับเองค่ะ เมย์เป็นคนเอาตัวอย่าง DNA ของกษะไปสลับกับของพี่ชยุทธ ผลก็เลยออกมาเป็นแบบนั้นค่ะคุณพ่อ เมย์ขอโทษนะ
คุณเมย์ คุณพูดอะไรของคุณคะ
คนที่อยู่กับเธอคืนนั้นเมื่อ6 ปีก่อน คือกษะไม่ใช่พี่ชยุทธ
รอผมนานไหม
คนใจร้าย กลับมาหาฉันแล้วใช่ไหม
ห้องที่คชาพาเธอเข้าไปคือห้องของกษะ
ผมพยายามจะบอกคุณเรื่องนี้
คนที่อยู่กับฉันคืนนั้น คือคุณ ไม่ใช่คุณชยุทธ
ผมเอง
แล้วพ่อของลูกคุณ
เป็นผมเอง ชลพรรษา
ลูกพรุน ลูกพรุนไม่ใช่หลานฉัน
ขอบคุณคุณแม่ครับ
กษะ กษะแม่ขอโทษ แม่ขอโทษนะแม่ไม่ได้ตั้งใจตอนนั้นแม่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากษะกับชลพรรษา กษะ กษะ
BUGABOO อินเตอร์